สวัสดีครับผมวันนี้เรามารื้อถังเลี้ยงนะครับผมเป็นด้วงกว่างช้างแอคเตียนนะครับผมซึ่งมีระยะ หนอนนะครับผมอาจจะนานถึง4ปีได้เลยนะครับของเจ้าตัวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปิดโพรงด้านบนกันนะครับผม อันนี้เราจะเคลียร์ดินด้านบนโพรงนะครับผม เจ้าด้วงกว่างช้างแอคเตียนนะครับผมจะทำลักษณะโพรงเป็นแนวเฉียงขึ้นมานะครับผมหรือว่าเป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ดินด้านบนออกก่อนนะครับผม ตัวนี้ระยะหนอนจะใช้ไปทั้งหมด30เดือนนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะขนาดเล็กนิดนึงเพราะว่า อาจจะได้แมทที่ดี ไม่ค่อยดีนะครับผมระยะหนอน ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะผมเราอาจจะทำโพรงพังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ค้อนค่อยๆเลาะไปจนถึงผิวของโพรงนะครับผมด้านบน อันนี้เราจะใช้โพรงเดิมของในการออกดักแด้ด้วยนะครับผมเราจะไม่ทำโพรงให้เขาใหม่ อันนี้เราเจอปากโพรงแล้วนะครับผมด้านบน อันนี้เราเปิดโพรงขึ้นมานะครับผมก็จะเจอดักแด้เขาอยู่ข้างใต้เลยนะครับผม เข้าดักแด้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเมื่อเป็นการเปิดโพรงก็จะเป็นการเอาดักแด้ออกมาเช็ดและเราก็จะทำการเคลียร์ดินที่ตกลงไปในโพรงก่อนนะครับผม หรือว่าน้องๆถ้าถึงขั้นตอนนี้อาจจะไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ครับผมถ้าเป็นดักแด้แล้วอาจจะปล่อยให้ออกเองก็ได้แต่อันนี้เราอยากถ่ายคลิปนะครับผมเลยทำการเปิดโพรงด้านบนออก จะสังเกตเราจะเปิดแค่ไม่เยอะนะครับผมเปิดแค่นี้เองให้เอาตัวดักแด้ออกมาได้ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดนะครับผมว่าระยะดักแด้เป็นระยะที่ว่าตัวของดักแด้เองอ่อนแอมากๆนะครับ อาจจะส่งผลให้ลอกคราบไม่ผ่านได้ นี่เราเอาขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์ดินที่ตกไปในโพรงนะผม ขนาดก็ไม่ได้เล็กมากนะครับผม ถือว่าสวยเลยตัวนี้ ระยะหนอน 30 เดือนนะครับผมสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคราบเก่านะครับผม เดี๋ยวยังไงเราติดตามคลิปที่ น้องออกมาเป็นด้วงนะครับผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จะสังเกตเลย ลอกสวยมาก เป็นตัวหนอนเลย คราบของเขา อันนี้เป็นโพรงนะครับผม เคลียร์ดินเรียบร้อย แล้วก็จะเอาน้องใส่กลับที่เดิม เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับผม